เจ้าวันนี้ปั๊บมาดอยม่อนแก้วแหมข้างนะเจ้า ตอน อี พี ห้าเนาะเจ้าไทยอันนี้นะเจ้า กระตางใบนะเจ้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เปิ่นสั่งวันนี้มาคูดคือเปิ่นเจ้าเปิ่นเป็นมะเร็งเต้านมนะเจ้าเนาะ ไปเอาไปคูดกันบ่จะคูดต้นนี้นะเจ้าต้นนี้เอาไว้เป็นอันนี้ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปคูดแหมต้นนะเจ้ามันคูดง่ายน้อยต้นนั่นอีกอะไปเจ้า นี่ก็หมดแล้วนะ ได้เลยจ้ะ เจ้าต้นนี้เจ้าคุณอยู่หิมหัวนี่เจ้าเนาะ ต้นนี้แก่เต็มที่แล้วเจ้าพร้อมที่จะเป็นยาได้ละเจ้า ตางใบนี่ ลักๆเปิ่นก่อ ลักๆเปิ่นก่ออันรักษามะเร็งนะเจ้าเนาะ <coughs> มะเร็งสามอย่าง มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งลำไส้เอ้ย แม่นนะเนาะ มะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งปากมดลูก เจ้า ถ้าไผเป็นแล้วก็ ลองพอเจ้าลองมาใจสมุนไพรนี่พอเจ้าอาจจะดีนะเจ้า นะเจ้าหากมันก็เป็นเจ้าเจ้า แดงๆนะเจ้า ประกอบครับ พิษได้ตัวนะเจ้าครับพิษไข้นะเจ้า จะตังใบนะเจ้า ถ้าจะว่าเป็น มะเร็งเต้านมอีเนาะ ก็ใจหมดเลยเจ้านี่เจ้าทั้งหากทั้งต้นทั้งใบอย่างอย่างเนี้ยเจ้าใจทั้งหมดเลยเจ้าก็ อันนี้ก็ได้หนึ่งหม้อนะเจ้า ถ้าเราตัดตัดตัดแล้วก็เอามามัดเนาะจะได้หนึ่งกำ ใส่ซ่าใส่น้ำสามส่วนนะเจ้า ถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งลำไส้นี่ใจแต่หากอย่างเดียวนะเจ้า ก็เป็นตั้งเลือกแหมอย่างหนึ่งนะเจ้าถ้าไผ่ อันนี้ก็ร้องพอนะเจ้า อาจจะดีขึ้นนะเจ้า นี่เจ้า วันนี้เอาไปสองต้นนี่ละเจ้า อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน แต่ว่าในป่าดอยม่อนแก้วนี่เปิดก็มีหลายอยู่เจ้ามีนักมี หลายต้นอยู่ ก็ อี พี นี่ถ้าไผ่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะเจ้ากดกระดิ่งด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า